ดังนั้นในวันนี้ ทุกภาคส่วนเดินทางมาถึงณบริเวณพิธี และอีกทั้งพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่รับฟังการกระจายเสียงผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์และอีกทั้งพี่น้องในพื้นที่ใกล้เคียง เราต่างมีความสุขร่วมกันด้วยความปลาบปลื้มด้วยความตระหนักรู้คุณ เพราะทั้งนี้ ในวันเวลาที่ผ่านมาเมืองแปะ เมืองนางรอง เมืองตะลุง เมืองที่ไทยสมันล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว ก่อให้เกิดความรักและความสุข เพราะบุรีรัมย์คือเมืองแห่งความรื่นรมย์เมืองแห่งความสุข ดังนั้นในการดูแลกันและกันในความหมายของคำว่า บุรีรัมย์สันติสุขบนความพอเพียง เพื่ออนาคตลูกหลานชาวบุรีรัมย์ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน ลูกหลานรัชกาลที่ 1 จึงนับเป็นความสำคัญในการตระหนักรู้และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และการตั้งใจในการจะประกอบคุณงามความดี เพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
และนี่คือขบวนเมืองเก่าเมืองแรกนะครับคือเมืองแปะนะครับเราถือว่าเมืองนี้จะมีชนเผ่านะครับไม่ว่าจะเป็นไทยลาวไทยเขมรไทยนางรองและไทยสวยจะรวมตัวกันอยู่ณที่เมืองแปะแห่งนี้เหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่าเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของคนบุรีรัมย์นั้นวันนี้เราสามารถประกาศไปทั่วโลกว่าเราคือเมืองที่กำลังจะเข้าสู่มาตรฐานสากลนะครับเรากำลังจะเข้าสู่เมืองแห่งความเจริญรุ่งเรืองและขณะนี้ครับตัวแทนของเมืองเก่านะครับเป็นขบวนของเมืองแปะจะนำเครื่องราชสักการะและเครื่องบรรณาการนะครับประกอบพิธีนะครับโดยการถวายเครื่องราชสักการะด้านหน้านะครับพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับเป็นตัวแทนของลูกหลานรัชกาลที่ 1 เมืองเก่าเมืองแปะครับผม และวันนี้นะครับมีความปลาบปลื้มใจกับลูกหลานชนรุ่นหลังนะครับซึ่งเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ได้มาร่วมใจน้อมจิตรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในการร่วมประกอบพิธีบวงสรวงและสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 1 ครับ
และเมื่อริ้วขบวนทั้ง 4 เมืองเก่า พร้อมการอัญเชิญเครื่องสักการะและการเชิญเครื่องบรรณาการทั้งปวง ได้เดินทางมาถึงณบริเวณพิธี ต่อจากนั้นผู้อัญเชิญเครื่องสักการ